ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้สุดใจส่งทั่วไทยก็รายงานตัวเองนะครับ วันนี้มาติดตามสวนพริกของเจ๊บัตรแต่ เจ๊บัตรไม่ว่างกำลังเก็บพริกก็เลยต้องสั่งทีมงาน ช่วยกันเก็บพริกให้ครบครับ แล้วจะทำวิดีโอเจ๊บัตรครับดูนี่ครับ หันมาทางด้านนี้อ๋ออันนี้ครับ อันนี้ผู้ช่วยของเจ๊บัตรเขาครับ <laughs> นี่ครับดู นี่ครับโอ้โหทีมงานพอลิน่าเนสเวิร์ดครับ ต้องช่วย เจ้าของสวนเก็บครับ เพราะตอนนี้จะมาทำวิดีโอจะมาสัมภาษณ์ครับทุกท่านดูสังเกตดูครับเนี่ย
ดกมากครับ
ดูนี่ดูพริกนี่ครับนี่พริกที่ฉีดโสมแดง อันนี้ไม่ได้ออกเป็นเม็ดนะครับ อันนี้จะออกเป็นก้อนๆครับ <laughs> ก้อนๆเนี่ยพริกนะครับ อย่าคิดอย่างอื่นครับ อย่าคิดอย่างอื่น เนี่ยครับมันออกเป็นก้อนจริงๆครับดกมากครับ โอ้โห ดูครับนี่พริกขี้หนู ก็สังเกตคนเก็บครับเนี่ย ปลายคางอะครับ <laughs> พริกขึ้นมายอดคางเลยครับ นี่ครับชัดเจนไหมครับ ดูครับเนี่ยพริกที่ฉีดโสมแดง ดูว่าดกไม่ดกดูครับโอ้โห นี่ครับชัดเจนไหมครับ ครับผมเพราะโสมแดงเป็นอาหารชูกำลังพืชชีวภาพจูกดินทรีย์100%อันนี้ช่วยฟื้นฟูดินปรับสภาพดิน ย่อยสลายวัชพืชใต้ดิน ทำให้ดินซุยลวดรากจะเดินดีเดินไกลกินอาหารได้ดีครับ ผลผลิตออกมาเป็นจังซี่นะครับพี่น้อง โอ้ยดูสิครับเนี่ย ลดต้นทุนไหมครับ โอ้โหตรงนี้ใส่ปุ๋ยไป เอ๊ะอันนี้ครั้งหรือสองครั้งแล้วครับเจ๊บาท อันนี้ใส่ปุ๋ยไปสองครั้งครับ แล้วเขาจะฉีดโสมแดง5 วันครั้งครับเดี๋ยวเรามาฟังจากปากเขาครับ แต่ตอนนี้ผมอยากจะให้ดู ดูก่อนครับนี่เป็นไงครับ ความดกของพริก ชัดเจนไหมครับ โอ้โหเป๊ะเลยครับ โคผมเนี่ยครับท่านใดที่ปลูกพริกครับ อยากได้พริกแบบเนี้ยครับ อยากได้พริกดกๆแบบเนี้ยครับเนี่ยดูโอ้โหนี่โอ้โหทุกต้นครับโน่น โอ้โห ถึงบอกครับมันขนาดเนี้ยครับ สุดยอดไหมครับ ไม่ลองไม่รู้ครับโสมแดงเขาดีจริงครับ ท่านใดสนใจโทรได้เลยนะครับ 0959612667 ผมสุดใจส่งทั่วไทยครับผมสวัสดีครับ